3 เรื่องสำคัญการใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสที่บางคนมีปัญหานะครับ 1 ก็คือสแกนใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังแต่เงินไม่ถูกตัดคนละครึ่งนะครับ ปัญหาเกิดจากท่านเปิดแอปเป๋าตังแล้วท่านยังไม่ได้เปิดเข้าไปในช่องคนละครึ่งนะครับ ท่านสแกนเลยก็เหมือนว่าท่านไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดแอปเป๋าตังแล้วต้องกดเข้าไปที่ช่องคนละครึ่ง จากนั้นค่อยทำการสแกนกับ QR code ของร้านค้า ถึงจะใช้สิทธิ์ตัดเงินคนละครึ่งนะครับ เรื่องที่2ก็คือในกรณีที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายของตามตลาดนัดหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยก็มีการย้ายสถานที่ไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีปัญหาต่อการปักหมุดหรือไม่นะครับคำตอบคือไม่มีปัญหานะครับ ถ้าท่านเป็นคนเร่ขายสินค้าไปตามที่ต่างๆ ขายตามตลาดนัด ก็สามารถย้ายและไปรับเงินกับประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนั้นสามารถใช้ได้ทั่วประเทศนะครับ และ 3 ในกรณีที่เจ้าของร้านค้ามีคนในครอบครัวหลายคน และคนในครอบครัวคนอื่นเนี่ยก็ได้สิทธิ์คนละครึ่ง คนในครอบครัวสามารถมาซื้อของกับร้านค้าของเจ้าของร้านที่เป็นบ้านตัวเองได้หรือไม่คำตอบคือได้นะครับ ยกเว้นเจ้าของร้านเองซึ่งมีชื่อเป็นเจ้าของแอปถุงเงิน และได้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสก็จะไม่สามารถเอาแอปเป๋าตังของตัวเองมาสแกนจ่ายกับร้านของตัวเองได้ เพราะว่าเป็นชื่อเดียวกัน แต่ถ้าเป็นคนอื่นในครอบครัวก็สามารถสแกนจ่ายได้นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านก็ต้องทำตามกติกานะครับ มีการซื้อขายสินค้าจริงห้ามแลกสิทธิ์นะครับ เพราะว่าหากตรวจพบจะถูกดำเนินการตามกฎหมายนะครับ มีโทษทั้งจำคุกปรับเงิน และถูกตัดสิทธิ์จากโครงการของรัฐนะครับ